ขายไม่ได้
โอ้นี่พี่น้องมาฮอดหม่องเจอส้ม ตีนงัวแท้ๆครับ ของดีภาคอีสานครับป้าเพิ่นซื้อมาฝาก
ทอดเสร็จแล้วอุ้ยน่ากิน
ส้มตีนงัวนี่แหละ หากินยากอยู่เด้
เอาไว้ใส่ ฝาที่ข้อไว้บอก ไอ้สัง เอาฝาที่ข้อไว้ก่อนบอก
เอามาลองเบิ่ง
ฝาที่ข้อไว้ก่อนเด้อ
สูตร ของแท้สูตรดั้งเดิม ส้มตีนงัว ห่อเท่าไหร่คือป้าทำนี่ไหม
เออเดี๋ยวซื้อกลับ้เมื่อให้
โอ
ยุ่งงานเธอไอ้สัง เออเดี๋ยวซื้อกลับเมื่อให้เพื่อน
งัวตัวเดียวมีสี่ตีนเนาะ
โอ้จ้า
<laughs>
<laughs> คมคายแต่เช้าเลยจ้า
อุ้ย อุ้ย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 
อ่ะเอาไว้ตรงไหนเนี่ย
กล้องสิโลน โอ้กลิ่นหอมขนาด พี่น้อง
เอามาใส่ข้อไว้ค่ะ
ซิมมึงจากคำเนี่ย
เอา
อุ้ยพี่น้องมาซิมน้ำกันจากคำเนาะ อ้วนรั่วอ้วนตัวขนาดเป็นตะกินขนาดแล้วได้กินก็ยังหอมมา
ยังไง
ติดจมูกแล้ว
ค่อยแข็งเลย
นี่มันจะเป็น
บ่บ่บ่ได้อันนั้น
เป็นเอ็นแบบเอ็นแก้วคือเอ็นแก้วนี่
เจ้าอุ่นนั่นแหละจะทอดอันคั่วขึ้นเลย
ทำหมูก็คือคากินี่แหละ
เอาใช้แต่
ลงเลย
เคี่ยวกรุบกรุบ
สนใจทักมาเลยครับเดี๋ยวจะเอาไปฝาก
เจ้าจะมี ผักเคียงอย่างกะหล่ำปี
โอ้พี่ที่เราบอกได้ดี
อืม
ร้อนข้างจะต้องใส่ให้เรากิน
บ่เราอันนั้นเราเรา เอาพริกจ้าพริกจ้า
ยอด
พริกมีจ้ะพ้ริกมีจ้ะ
โอ ยกันไปแล้ว บ่ทันกินได้พริก
โอ้เอา
ลงก่อนครับบอก
บอกให้แปะขาตั้งกล้อง
มา
อ่ะ เสียบไว้ข้างๆเลย อ่ะ
มันมันเป็นพริกขี้หนูสวนเนี่ยมันพริกอีหยังเนี่ย
นี่พริกอันซื้อมาอันนั้นบอกแม่พริกที่อยู่คือเมื่อวานเมื่อนั้นพริกเทโทษ
ใส่กับบักพริกเผ็ด
เดี๋ยว
มะนาวมีกินอยู่บ่
ๆใส่สูตรนี้
มันอยู่ใส่
อยู่บ่อยู่เฮือน
ถ้าเจ้าไปไอ้ดันมาเอามาเป็นกล่องค่ะ
โอ้
ถ้าเจ้าที่เลยเพิ่นไปที่เลย พี่จิตไปที่เลยมา
ร้อยเอ็ด
เออมะนาวไม่ขาดบ้าน
เจ้ามาฝาก
ไม่ เออไม่ใช่ คนข้างบ้านก็ คนที่เขามีบ้านอยู่เพชรบุรี
อืมมะนาวแถวนั้นมัน
เออ น้ำไหลเด้ พระเจ้าเอามาฝากตลอดอยู่มะนาวยังเป็นประมาณสามสิบสี่สิบลูกอะ
บ่เผ็ด
ป้าบัวเนาะเวลาเราลงคลิปเราชอบตำประกอบ
เราเราก็หัวเมื่อคืนนี่พ่อน้องซ้อเราเบิ่งเล่าเราหัว แล้วค่อยก็คือฝันแม่ แล้วเราร้องเพลงเต้นอยู่ทุ่งนาอ่ะ
แซ่บอีหลี สิบอกให้
ไปไอ้ป่าเข้า